รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ทีมงานเราพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมค่ะมาพร้อมกับผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้เลยค่ะคุณผู้ชมนี่คือผลิตภัณฑ์ที่ทำจากผักตบชวานะคะซึ่งเขาจะมีกระบวนการในการทำอย่างไรกันบ้างนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปชมค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในพื้นที่แล้วค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมาดูงานฝีมือของคนไทยเกี่ยวกับเรื่องของการจักสานค่ะนอกเหนือจากความสวยงามแล้วนะคะยังเป็นการกำจัดเรื่องของวัชพืชด้วยจะเป็นอย่างไรอยู่กับประธานวิสาหกิจชุมชนตรงนี้แล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ชื่อเพ็ญศรีชะอ้อนชมนะคะ เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนจักสานผักตบชวา บ้านคลองนกกระทุงค่ะ
ชื่อเล่นชื่อพี่อะไรนะคะ
ชื่อพี่ยิ้มค่ะ
พี่ยิ้มนะคะแต่ว่าที่เราเห็นเรื่องของงานจักสานถ้าพูดย้อนไปเนาะมันก็จะเป็นพวกอะไรนะกระบุงตะกร้ากระจาดต่างๆแต่ว่าคูด้านหน้าเรา
ค่ะ ใช่
มีดีไซน์ที่เรียกว่าเป็นรูปแบบใหม่หลากหลายเลยนะคะแต่จะทำยังไงแล้วก็มีแนวคิดยังไงเดี๋ยวมาคุยกันเราย้อนความก่อนดีกว่าตัววิสาหกิจชุมชนตั้งอยู่ตรงไหนแล้วก็ก่อตั้งมายาวนานขนาดไหนแล้วคะ
ค่ะ ตัววิสาหกิจชุมชนตั้งอยู่ตรงนี้ค่ะ ที่นี่เลขที่ 66 หมู่ 8 คลองนกกระทุง
ค่ะ
อำเภอบางเลนนครปฐมนะคะ เริ่มมาตั้งแต่สมัยรุ่นคุณพ่อนะคะ
อือฮะ
อาชีพหลักของพวกเราก็คือการทำนานะคะ
ค่ะ
ทีนี้ช่วงนั้นเนี่ยการทำนาเนี่ยมันไม่ได้ผลผลิตเลยอะข้าวไม่ได้เลย ก็ ขาดทุนนะคะทีนี้ช่วงบังเอิญมันเป็นช่วงที่ว่าโครงการในสมเด็จพระพันปีหลวงโครงการจักสานผักตบชวาเขาเปิดสอนที่ศิลปาชีพบางไทรนะคะคุณพ่อก็เลยไปเรียนมาไปเรียนเสร็จแล้วก็เอามาสอนให้กับชาวบ้านที่ต้องการรายได้ให้เสริมนะคะก็ผลิตสินค้าขึ้นมาจำหน่ายโดยมีพ่อค้าคนกลางจากสวนจตุจักรเข้ามารับซื้อค่ะ
ค่ะ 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 อ๋อ ก็คือว่าเราไปเรียนคุณพ่อไปเรียน
ค่ะ
แล้วก็กลับมาทำเลย
ค่ะ
สิ่งแรกที่เริ่มเลยคือเป็นอันไหนอะคะ
ก็เป็นกระบุงตะกร้าอย่างที่ว่าเป็นล่าสุดแรกสุดเนี่ยค่ะใบแรก
มีด้านหลังไหม อ๋อจะเป็นแบบนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะเป็น
อันนี้คือที่ไปคุณพ่อไปเรียนมา
ไปเรียนแล้วก็มาเริ่มทำเนี่ยรุ่นแรกสุด
แล้วก็เริ่มทำ
ใช่
ตัวของผักตบชวา เรานำมาจากไหนอะคะ
แม่น้ำท่าจีนค่ะ ค่ะอยู่ในอำเภอบางเลนเลย
ทำเอง ทำเอง
แต่เดิมตัดเองตัดกันเองแต่ว่าปัจจุบันนี้มีคนงานตัดมาส่งให้
ค่ะ
ค่ะ
นานไหมคะกว่าที่เราจะนำมาสานแบบนี้ได้ต้องมีกระบวนการยังไงบ้าง
ก็ตัดเสร็จแล้วต้องเอามาตากแดด7 วันนะคะ
7 วัน
ค่ะ7 แดด
7 แดดถึงจะนำมาทำเป็นตัวผลิตภัณฑ์ต่างๆได้
7 แดด ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คุณพ่อเริ่มในส่วนของการทำตรงเนี้ยค่ะ เขาเรียกว่าน่าจะมีเส้นทางแหละล้มลุกคลุกคลานเป็นยังไงบ้างได้รับความนิยมไหมหรือว่าทำแล้วดีเลยยังไงบ้างคะ
ก็มีพ่อค้าคนกลางจากจตุจักรเข้ามารับซื้อก็โดนกดราคาบ้างอะไรบ้างค่ะก็ทำไปเรื่อยก็แค่พออยู่พอกินพอใช้นะคะ
ค่ะ อะฮะ
แล้วก็มีอยู่ช่วงนั้นมันเป็นช่วงเศรษฐกิจต้มยำกุ้ง
อะฮะค่ะ
เราทำงานอยู่กรุงเทพก็เลย early ตัวเองออกมาช่วยพ่อทำงานที่บ้านเปลี่ยนวิธีการทำการตลาดใหม่เปลี่ยนรูปแบบกันใหม่จากการที่ว่านั่งรอให้ลูกค้าเข้ามารับของที่บ้านเรากลายเป็นว่าเราวิ่งออกไปหาลูกค้าเองติดต่อลูกค้าเองเอาของไปนำเสนอก็ได้ออเดอร์ได้อะไรเข้ามาก็
อืม ค่ะ ค่ะ อะฮะ ค่ะ ค่ะ
มันก็ดีขึ้นนะคะรายได้ก็ดีขึ้นคนงานก็สมัครเข้ามาเรื่อยๆเพิ่มมากขึ้นนะคะค่ะรูปแบบก็เยอะขึ้นโดยที่ว่าลูกค้าเอาแบบมาให้เราบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็คือมีทั้งที่เราดีไซน์เองแล้วก็เป็นที่ลูกค้าต้องการ
ใช่ค่ะใช่
จากรุ่นพ่อรุ่นคุณพี่ตอนนี้มีรุ่นทายาทสืบต่อด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ มีค่ะกำลังจะต่อไปสู่รุ่นลูกแล้วค่ะ
อากำลังจะต่อไปสู่รุ่นลูกนะคะแต่ว่าที่เราเห็นอยู่ด้านหลังอันนี้เป็นต้องบอกคุณผู้ชมว่าไม่ใช่ว่าเราเลือก
ค่ะ
location ที่แบบว่าเป็นที่เก็บของหรือว่าอะไรคือเขาบอกว่าเวลาที่จะเก็บไว้ก็คือต้องใส่ถุงพลาสติกอันนี้เป็นการป้องกันยังไงบ้างอะคะ
ใช่ค่ะ ป้องกันความชื้นน่ะค่ะเพราะปกติว่าผักตบชวามันเป็นวัสดุธรรมชาตินะคะมันก็ถ้าเราวางไว้เฉยๆเนี่ยก็จะไปสภาพไปตามอากาศอะค่ะเขามาจากธรรมชาติเขาก็กลับคืนสู่ธรรมชาติได้ไวเหมือนกันแต่ถ้าเกิดเราใส่ถุงพลาสติกเนี่ยป้องกันความชื้นไว้เขาจะอยู่ได้นานค่ะ
อือฮึ ค่ะ อา ค่ะก็คือถ้าใครที่สนใจชื่นชอบในตัวของผลิตภัณฑ์เนี่ยถ้าซื้อไป ถ้าใช้ก็คือสามารถใช้ได้ตามปกติเลยแต่ถ้าไม่ใช้พี่ยิ้มแนะนำว่า
ค่ะ ค่ะระหว่างเราใช้เนี่ยใช้ไปเลยนะคะไม่เป็นไรถ้าจะหยุดใช้ตากแดดให้แห้งก่อนแล้วก็เอาใส่ถุงพลาสติกผูกปากเก็บไว้จะใช้ได้นานค่ะ
อา ควรจะต้องไปซักล้างอะไรเขาไหมคะ
อ๋อไม่จำเป็นค่ะเราไม่ได้ใช้เขาเลอะเทอะอะไรมากมายค่ะไม่จำเป็น
ค่ะ แต่ควรจะตากแดดให้แห้งก่อน
ใช่ควรตากแดดให้แห้งค่ะ
อืมแล้วก็ใส่ถุงพลาสติกเก็บไว้นะคะอย่างด้านหลังเราก็จะเป็นตัวตะกร้ากระจาดต่างๆนะคะแต่ด้านหน้าอันนี้เป็นดีไซน์ที่เรียกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใหม่ด้วยและได้รับความนิยมด้วยเป็นยังไงบ้างพี่ยิ้มแนะนำหน่อยค่ะ
ดีไซน์ใหม่ล่าสุดของ gen ใหม่ก็คือ gen ของลูกชายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นการเปิดตัวกลุ่มลูกค้ากลุ่มใหม่ก็คือกลุ่ม LGBTQ
ค่ะ
นะคะ โดยการเริ่มเอาผักตบชวาที่เป็นเส้นเปียเอามาทอขึ้นกี่ทอนะคะ
อา
แล้วก็เอามาตัดเย็บเป็นรูปกระเป๋าทรงแบบรูปทรงแบบนี้ค่ะ
ค่ะ อืมมีดีไซน์ที่แปลกตาขึ้นมาแล้วก็
นี่ค่ะก็ เรียบง่ายแปลกตาค่ะ
สีสันชัดเจนเลย
ค่ะ กลุ่มเป้าหมายก็คือ LGBTQ ก็ได้รับความนิยมอย่างโอเคอะค่ะ
ค่ะ ค่ะอือ <chuckles> โอเคนี่แสดงว่าคือได้รับความนิยมอย่างมากเลยนะคะอันนี้ก็เป็นดีไซน์ของกระเป๋าตอนนี้มีกี่รูปแบบคะตอนนี้
ค่ะ ตอนนี้ก็มีตอนนี้เปิดมา 4 รูปแบบนะคะเป็นกระเป๋าทรงนี้ใบใหญ่นะคะบิ๊กเบิ้มนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อันนี้น้องเล็กนะคะ
อาถือง่ายๆ
น้องเล็กอันนี้ คุณผู้หญิงก็ใช้ได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นกระเป๋าใส่โทรศัพท์
อืม
ตัวนี้นะคะ ใส่โทรศัพท์
ค่ะ
ใส่มือถือ ใส่กระเป๋าตังค์นะคะ แล้วก็เป็นเป้
เป็นเป้อ๋อตัวนี้
นะคะ ตัวนี้เป็นเป้นะคะ
อ๋อมีเป็นสายเป้อย่างงี้นะคะ
ค่ะเป็นสายเป้นะคะ
โอ้สวยมากเลยอะแล้วก็ในส่วนนี้ก็จะเห็นได้ว่ามันจะเป็นตัวผักตบชวาคู่กับหนัง
ใช่ค่ะ คู่กับหนัง
มาคู่กันนะคะเป็นดีไซน์ที่ออกมาได้ลงตัวแล้วก็สวยงามแล้วก็ด้วยสีด้วยนะ
ค่ะ แล้วก็
ก็จะสวยสันสวยนิ
ค่ะแล้วก็รุ่นนี้ก็จะใส่โน้ตบุ๊ก
อ๋อเป็นกระเป๋าโน้ตบุ๊กได้อีกด้วย
รุ่นนี้กับรุ่นนี้เป็นกระเป๋าโน้ตบุ๊ก แล้วก็อีกอันนึงก็คือสำหรับคุณแม่ๆนะคะ ไปหาหมอ
ค่ะ อันนี้เหรอคะ
นี่ค่ะ เนี่ยใส่ยา
อันนี้เหรอ อุ๊ยน่ารักนะ
ใส่ยา ใส่บัตร กระจุกกระจิกอะค่ะ พอเลย ไม่ต้องหิ้วหนักนะคะ
เออ น่ารักมากค่ะก็เป็น
ค่ะสำหรับคุณแม่
วัยรุ่นก็ใช้ได้ อันนี้คือแบบ
<laughs> ค่ะ
น่ารักมากนะคะ แล้วก็มีด้านหลังเราด้วยนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าน่าจะเป็นตะกร้าเนาะถูกไหม
ค่ะเป็นตะกร้า
หนูพูดถูกไหม แต่เขาก็จะเป็นทรงที่สวยนะ แล้วก็จะมีเป็นตัวซับในที่มันเป็นแบบ
ค่ะ
เขาเรียกอะไรนะท
ตรงหูรูด
รงหูรูดนี่แบบนี้
ค่ะ
นี่ รูปแบบต่างๆเนี่ยค่ะ ใครเป็นคนคิด
ก็ลูกค้าเอามาให้บ้าง ดูจากในเน็ตบ้างแล้วก็ก็คือดูจากทีวี
อือฮึ
ดูจากนิตยสารอะไรพวกนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เรียกว่ามีหลากหลายรูปแบบที่เรานำเสนอนะคะ แต่ละลายก็จะไม่เหมือนกันนะคะพี่ยิ้ม
ค่ะ ค่ะใช่
ก็จะเห็นว่าแต่ละลายของเขาเนี่ยก็จะมีรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป แล้วก็ด้านข้างฝั่งนู้น
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็น
ก็จะ ตัวนี้ก็จะเป็นรองเท้าเพื่อสุขภาพค่ะ
รองเท้า
ใส่ในบ้านก็ได้ ใส่ในออฟฟิศ ใส่ออกนอกบ้านก็ได้นะคะ นวดสบายเท้านะคะ จะเห็นว่ามันเป็นปุ่มๆอย่างนี้นะคะ เวลาเท้าเหยียบลงไปมันก็จะนวดเท้าไปในตัวนะคะใส่สบาย
ค่ะ
นี่แหละค่ะ
อา
ค่ะ ตอนนี้ก็
คือความพิเศษของเขาคือเขาจะนิ่มเหรอคะหรือว่ายังไง
เขาจะนิ่มแล้วก็นวดเท้าไปในตัวค่ะ
อะฮะ ค่ะ
คงทนมีกันลื่นนะคะ ไม่ลื่น
อา
ค่ะ
ก็คือ
แล้วก็อีกอันนึงก็คือรูปแบบใหม่ก็คือตอนนี้เราเอาหนังมาผสม เพราะว่าลูกค้าบางท่านบ่นว่าใส่แล้วมันเจ็บเท้าจังเลยเราก็เลยเอาหนังเข้ามาผสมให้นุ่มขึ้นนะคะนุ่มสบายเท้าขึ้น
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เพิ่มส้นให้สูงขึ้นอีกนิดนึง ไม่เมื่อยเท้าค่ะ
อ๋อเพิ่มขึ้นมาด้วยเพิ่มพื้นให้สูงขึ้นมา
นี่ค่ะ เป็นดีไซน์ใหม่ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ น่ารัก
ตรงนี้เขาเรียกว่าได้รับความนิยมขนาดไหนคะพี่
ค่ะ ก็พอสมควรค่ะ เนี่ยค่ะเสริมส้นปกติส้นจะแบนเป็นรองเท้าแตะ
อืม ค่ะ
เราก็เสริมส้นขึ้นมานิดนึง
มีเสริมขึ้นมานะคะแบบนี้
ค่ะใช่ใช่
นะคะก็จะเป็นแบบว่ารองเท้าเพื่อสุขภาพ
ใช่ค่ะรองเท้าเพื่อสุขภาพ
ก็จะจัดจำหน่ายที่นี่หรือว่าขายที่ไหนยังไงบ้างเอ่ย
ค่ะจะจำหน่ายอยู่ที่นี่แล้วก็ขายอยู่หน้าเพจนะคะหน้าเพจแล้วก็ตัวนี้ กำลังจะเปิด LINE OA
อือฮึ
ขายใน LINE OA ด้วยค่ะ
อืมก็เรียกว่ามีหลากหลายผลิตภัณฑ์ที่อยู่ตรงนี้นะคะแต่ว่าในส่วนของการทำนี่สิ แต่ละชิ้นงานเนี่ยเขาเรียกว่าใช้เวลานานไหมความยากง่ายของเขา
ก็พอสมควรนะคะนานพอสมควรบางชิ้นเนี่ยทำเป็นวันเลย
อะฮะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เลยคือเราขายปลีกหรือว่าเราขายส่งยังไงบ้าง
ไม่ค่อยเน้นขายปลีกส่วนใหญ่จะเน้นขายส่งค่ะขายส่งกับบริษัทห้างร้านใหญ่ๆอะค่ะทำออเดอร์กันเป็นล็อตๆค่ะ
อือฮึ ค่ะและถ้าลูกค้าที่สนใจชมรายการไปอยากจะมาซื้อแค่แบบอะอย่างเนี้ยสักหนึ่งใบเนี่ยสามารถมาซื้อได้ที่นี่หรือว่ายังไง
ก็ได้ ค่ะซื้อที่นี่ก็ได้ซื้อก็ซื้อผ่านหน้าเพจก็ได้นะคะเพจวิสาหกิจชุมชนผักตบชวาบ้านคลองนกกระทุงค่ะ
อ๋อ ค่ะก็
ผ่านหน้าเพจได้
ซื้อหน้าเพจได้อยากจะซื้อเดี่ยวหรือว่าอยากจะซื้อแบบว่ายกเซตต่างๆหลากหลายดีไซน์วันนี้อธิบายไม่หมดจริงเพราะมันมีเยอะมากนะคะแต่ว่ามาดูผลผลิตที่สำเร็จแล้วเราต้องไปดูกระบวนการทำนิดหนึ่งเนาะมาถึงขั้นนี้แล้ววันนี้ที่จะสาธิตเป็นอะไรคะ
ค่ะ ค่ะ ก็สาธิตการทำรองเท้านะคะแล้วก็สาธิตการทำตะกร้า
อือฮึ
นะคะตะกร้าที่เป็นออเดอร์นะคะแล้วก็น้องก็จะทำสาธิตการเย็บหนังให้ดูตอกหนังให้ดู
คิดว่าหนูจะทำได้ไหม
ได้
เมื่อกี้พี่ยิ้มบอกว่าวันหนึ่งอะ <laughs> จะเสร็จ
<laughs> ได้ทำได้แป๊บเดียวเสร็จ
ทำได้นะแป๊บเดียวเสร็จนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่ากระบวนการในการทำตัวจักสานต่างๆผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้เขามีรูปแบบในการทำอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวไปชมกันค่ะ
ค่ะ ค่ะด้านนี้เลยค่ะ
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะเราก็มานั่งอยู่กับงานฝีมือที่เราจะลงมือคุยไปดีกว่าเนาะไม่ใช่ลงมือทำนะคะอยู่กับหลายๆท่านตรงนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกำลังขมักเขม้นกับการเตรียมชิ้นงานในแต่ละประเภทนะคะแต่ว่าเดี๋ยววันนี้พี่ก้อยจะเป็นตัวแทนที่จะแนะนำให้เราได้ทราบในแต่ละชิ้นงานนะอย่างที่ทราบกันดีคือตัวผักตบชวา
ค่ะ ค่ะ
ที่คุณพี่เขาบอกว่าเมื่อสักครู่ต้อง7วันใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตากไว้อย่างน้อย 7 วันนะคะ เราถึงจะนำมาใช้งานได้
อือหือค่ะแล้วก็ในส่วนของการที่พอ อย่างตัวนี้ที่เราจะสาธิตนั่นก็คือตัวรองเท้าเนาะ
ค่ะเป็นตัวรองเท้า
ต้องเอาไปทำอะไรต่อจากนี้ค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เราได้เป็นต้นมาอย่างนี้แล้วแห้งแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็จะมีแผนกที่เขาจะนำไปถักเส้นเปียเป็นเปีย3
อะฮะ
ค่ะ แผนกนี้เราก็จะมีเขาจะถักเปียแบบ
ค่ะ
โดยเฉพาะเลยอะค่ะ
ค่ะ
โดยที่เปียเราเนี่ยเราก็จะมีแต่ละไซส์ตามไซส์ที่เราต้องการว่าเราจะเอาไป
อา
ทำรองเท้าทำฉลอมส้มโอทำกระเช้าทำกระเป๋ามันก็จะมีแต่ละไซส์แต่ละไซส์ของเขา
ค่ะ นั่นหมายความว่าในแต่ละชิ้นงานตัวลักษณะของเปียจะไม่เท่ากัน
จะไม่เท่ากันค่ะ
แต่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวผักตบชวาถูกไหม
ใช่ค่ะ
ก็คือเขาสามารถที่จะไปทำให้มัน
เล็กลง
ไซส์เล็กหรือไซส์ใหญ่ตามไซส์ผักตบก็ได้
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่รับไปถักเปียโดยเฉพาะ
ใช่ค่ะ
แล้วกลับมาส่งให้เรา
ถูกต้อง
อ่ะทีนี้เรามาดูเรื่องของการทำพื้นรองเท้าใช่ไหมอันนี้เป็นพื้นใช่ไหมคะพี่ก้อย
ค่ะ ใช่ค่ะพื้นรองเท้าเนี่ยปกติแล้วก่อนที่จะมาเป็น
จ้ะ
ตัวรองเท้าตัวนี้
จ้ะ
นะคะที่จะมาเป็นรูปแบบแบบนี้
ค่ะ
นะคะหรือว่าจะมาเป็นเส้น เป็นเส้นแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ต้องผ่านกระบวนการถัก
ค่ะ
เขาเรียกว่าถักถักเนี่ยเราก็ใช้จากต้นผักตบชวาเหมือนกันนะคะเราจะเริ่มจากการถักหูอันนี้เขาเรียก
ค่ะ
หูอันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
ถัก
เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ
หูเหรอคะ
อันนี้เขาเรียกหูรองเท้าหูก่
อ๋อ
อนที่เราจะเอาไปประกอบออกมาให้มาเป็นรูปแบบแบบนี้นะคะก่อนที่จะมาเป็นแบบนี้ก็เราก็จะต้องเป็นแบบนี้มาก่อน
ค่ะ อะฮะ คือเรียกว่าเป็นการเตรียมในแต่ละชิ้นส่วนของรองเท้า
นะคะ ใช่ ใช่ค่ะอันนี้ก็
เตรียมมันเป็นแบบนี้
ค่ะ อันนี้ก็ส่วนหนึ่ง
ถักอย่างเดียว
ค่ะอันนี้คือส่วนหูนะ
จ้ะ
ส่วนหูที่จะนำมาใส่ด้านหน้านะคะอันนี้คือส่วนของหูทีนี้นอกจากจะเป็นส่วนของหูแล้วเนี่ยเราก็จะมีส่วนของพื้น
ค่ะ ค่ะ พื้นรองเท้า
พื้นรองเท้าพื้นรองเท้าเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้
ค่ะ
ตัวนี้ก่อนนะคะ ในหนึ่งคู่เนี่ยจะมีทั้งหมดเนี่ย4ชิ้น
อะฮะ
ชิ้นนี้ก็จะเป็นตัวที่เราจะเอามาทำเป็นพื้น
พื้นด้านล่างเหรอคะ
พื้นตัวนี้พื้นด้านล่างค่ะพื้นด้านล่าง
ค่ะ ค่ะ
พื้นด้านล่างตัวนี้จะเป็นตัวที่เราจะเอามาประกบกับหู
ค่ะ
ก็คือเราจะมาใส่ประมาณอย่างนี้
อา
สอดหูเข้าไปประมาณอย่างนี้ใส่หูแบบนี้นะคะอันนี้แล้วก็ส่วนที่2ก็จะเป็นพื้นล่างนะคะพื้นล่างสังเกตยังไงก็จะมีดอกยางดอกยางตัวนี้จะกันลื่นนะคะอันนี้จะไม่ลื่นนะ
อะฮะ ค่ะค่ะ ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
เดินในบ้านเดินตามพื้นอย่างเงี้ยค่ะก็จะไม่ลื่นนะคะก็จะมี2ส่วนอันนี้คือส่วนประกอบเขา
ค่ะ ค่ะ อันนี้คือส่วนประกอบของรองเท้า
ใช่
แล้วก็มาขั้นตอนตรงนี้
แล้ว เราจะทำยังไงถึงจะออกมาเป็นรูปแบบนี้ได้นะคะเราก็ต้องผ่านการกระบวนการที่เราจะนำมา
ค่ะ
วน
เอาเปีย
เอาเปีย
มาวน
มาวนกับพื้นนะคะวิธีการก็คือว่า
ค่ะ
เราเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะเราก็จะทากาว
ค่ะ
กาวที่เราใช้
อ่ะเดี๋ยวให้คุณพี่สาธิตไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
ไม่เป็นไรกาวที่เราใช้นะคะจะเป็นกาวตัวนี้กาวบอนแทค
จ้ะ จ้ะ
กาวตัวนี้เนี่ยจะเป็นกาวคุณภาพดีที่เราเลือกใช้เลยนะคะ
ค่ะปกติใช้ยังไงเอ่ยตามสาธิตได้เลยจ้ะ
ทากาวได้เลย เราจะทากาวที่พื้นนี้ก่อนนะคะ
อะฮะ
ทากาว ทาแค่ข้างเดียวก็พอ เราทากาวเสร็จปุ๊บนะคะ
วางไม่ค่อยติดแล้ว
พอทากาวเสร็จนะคะเราก็จะทิ้งไว้ให้พื้นกาวเนี่ยเขาแห้ง
ค่ะ
ให้แห้งก่อนนะคะแห้งให้สนิทก่อนนะคะแล้วถึงจะนำเส้นเปียนี้นะคะเส้นเปียเนี้ยปกติเนี่ยมันก็จะเป็นม้วนๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะทีนี้เราทำไมเราถึงจะต้องเอามาพันนะคะกับไม้ตัวนี้นะคะจะเห็นสังเกตว่า
อะฮะ
เปียเราจะอยู่แบบนี้นะคะ
ค่ะ
เนี่ยเปียเราจะอยู่แบบนี้เพราะว่าอะไรคะเพราะก่อนที่เราจะเอามาวนกับพื้นเราต้องทำ วนกับไม้เพื่อที่จะทากาว
ทากาวเขาก่อนเหรอคะ
เขาก่อนทากาวที่ตัวเปียก่อนนะคะเพราะว่ากาวแบบนี้นะคะถ้าสมมติว่าด้านหนึ่งมีกาวด้านหนึ่งไม่มีกาวเอามาติดกันไม่ติด
อ๋อ ค่ะ อือฮึ อ๋อ
นะคะต้องมีกาวทั้งสองด้านนะคะ
อาแต่ทิ้งไว้ให้แห้งได้
มีกาวทั้งสองด้าน ใช่ค่ะทิ้งไว้ให้แห้งได้ต้องแห้งถ้าเกิดว่าทิ้งเขาไว้ไม่แห้งก็ไม่ติดอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ทาเปียกๆสมมุติทาเปียกๆทั้งสองข้างเลยแล้วเอามาติดกันอย่างเงี้ยไม่ติด
อืม
ต้องให้เขาแห้ง
อาจำเป็นต้องนานเป็นวันไหมคะ
ไม่ค่ะไม่ประมาณสัก10 นาทีก็แห้งละ
ค่ะ
10 นาทีนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วพอหลังจากที่เราทาแล้วก็ทิ้งเขาไว้ประมาณ10 นาทีให้ตรงนี้แห้งให้จับดูว่ามันไม่ติดมือ
ค่ะ ค่ะ
นะคะแห้งปุ๊บเราก็มาดูที่พื้นถ้าพื้นแห้งพอพื้นแห้งปุ๊บเนี่ยเราก็วน
แล้ว อือฮึ
นะคะเราก็เอามาวนพื้น นี่ค่ะโดยการค่อยๆค่อยๆวน
ค่อยๆติดเขาแบบนี้
ค่อยๆติดเขาใช่ค่ะค่อยๆติดเขา
อา
ค่อยๆติดตามรอย ค่ะ
จนกว่าจะได้มาเป็นแบบนี้
ใช่ จนกว่าจะได้มาเป็นแบบนี้ค่ะ
อา พอได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็
ค่ะไม่เป็นไร
ทำอะไรต่อคะ
ค่ะพอหลังจากนี้ปุ๊บนะคะเราก็จะมาเป็นรูปนี้ละ
ค่ะ
เป็นรูปแบบนี้ปุ๊บนะคะเราก็ต้องทำการ ทุบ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 เขาทุบเขาเพื่อให้เขาเรียบและแน่นนะคะ
ทำไมอะทำไมต้องทุบ อ๋อต้องให้แน่นอีกทีหนึ่ง
เพื่อให้เขาเรียบ ให้แน่นอีกทีหนึ่งทุบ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 ค่ะทุบแต่ว่ามันก็จะยังไม่ทิ้งความนูนของตัวเปียที่ไว้สำหรับการนว
ค่ะ ค่ะ แล้วเท้าอา
ดเท้า แต่ตรงนี้เราทำเพื่อที่จะให้เขานิ่ม
อะฮะ
ให้เขาแบนติดกับพื้นนะคะค่ะพอหลังจากที่
ค่ะ
ทุบเสร็จนะคะโอเคหลังจากที่ทุบเสร็จแล้วนะคะเขาก็จะออกมาเป็นรูปนี้ น
ก็จะแบนออกมาอีกทีหนึ่ง
ี่คือตัวที่ทุบเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นตัวนี้นะคะ
จ้ะ ค่ะ
ตัวนี้ นะคะพอเราได้พื้นตัวนี้ปุ๊บนะคะเท่ากับว่าเรา เสร็จในขั้นตอนของพื้นแหละทีนี้เมื่อกี้นี้หูที่เราเตรียมไว้แล้วนี่เราเมื่อกี้เราเตรียมหูไว้แล้วใช่ไหมคะเราพร้อมที่จะใส่ละทีนี้เราพร้อมที่จะใส่ปุ๊บนะคะเราก็จะมีอันนี้เขาเรียก
ค่ะ
บล็อก
ค่ะ
หรือว่า เขาเรียก pattern
อะฮะ
ง่ายๆ pattern ตัวนี้เนี่ย เราเอาไว้วัด นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ทำ pattern ไว้เนี่ยเราก็จะต้องมานั่งใช้สายวัดทุกครั้งของการที่เราจะ
อือฮึ
mark เพื่อจะเจาะรู
ค่ะ ค่ะ
เขาเพื่อที่จะร้อยหูนะคะเราก็เอา pattern วัดเลยนะคะ
จ้ะ
แล้วก็เอาเข็มหมุดปักเลย นะคะ ค่ะทำการเข็มหมุดปัก ปัก แล้วก็เสร็จปุ๊บ แล้วก็ทำการเจาะรูได้เลย โอเคค่ะ เอาข้างหนึ่งทีนี้อันนี้คือเตรียมนะคะเราก็จะได้มารูปแบบแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
นะคะอันนี้คือเตรียม ค่ะ โอเคค่ะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะเราก็จะใช้ตัวนี้นะคะ
ค่ะ
ตัวเจาะ ทำเหมือนรองเท้าหนังเลย
อะฮะ
แล้วก็เจาะรูเลยค่ะ เจาะแล้วก็จะเจาะตามรอยนี้ตามรอยใต้เข็มหมุดนะ ให้ติดเข็มหมุดเลยค่ะ โอเคนั่นแหละค่ะเจาะเลย
โอ้
ปึ๊บ
เป็นรองเท้าที่ใช้ความรุนแรง <laughs> ค่ะ
แล้วก็ เจาะขึ้นเจาะบนเจาะบนแล้วก็เจาะบน
อืม
โอเคแล้วก็เจาะ <laughs> นั่นแหละค่ะ โอเคเจาะข้างเดียวก่อน
โดนมือหนูไม่ตัดออกนะคะไม่ใช่ว่าไม่ตัดออกตัดออกอากาศเลยนะ
<laughs>
<chuckles>
โอเค โอเค ค่ะแล้วก็เจาะ
กว่าจะเสร็จคู่หนึ่งก็ใช้เวลาเหมือนกันนะคะเนี่ย
ใช้เวลาค่ะ
อา
ค่ะหลังจากนั้นปุ๊บก็แล้วก็พอเราเจาะเสร็จมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะหลังจากนั้นปุ๊บเราก็ทำการเตรียมหูที่จะร้อย
ค่ะค่ะ
ร้อยหูได้เลย โอเคนะคะพอเราเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาเส้น นี้ร้อยเข้าไป ปุ๊บ ร้อย ตึ๊บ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 เข้าไป
อืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พออย่างนี้ปุ๊บนะคะเราก็จะ
อ๋อวัดไซซ์อีกทีหนึ่ง
ใช้ วัดตามไซส์ค่ะวัดตามไซส์แล้วก็ดึง ลงมาตามไซส์ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตั
โอ๊ยก็เหลือเยอะตัดทิ้งเยอะนะคะเนี่ย
ดทิ้งเลยค่ะตัดทิ้งเลยแต่ว่าตัดทิ้งเศษพวกนี้เราก็จะไม่ทิ้งนะคะ
ค่ะ
เราก็จะไม่ทิ้งเราจะเอาไป ทำกิจกรรมกับงานอื่นๆ
อะฮะ
ค่ะ
จ้ะ
นี่ค่ะอันนี้ก็ข้างนี้
แล้วพอเสร็จแล้วเราก็จะมาประกอบพื้นอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะเสร็จแล้ว
ก็จะเสร็จมาเป็นในส่วนของตัว
ใช่
รองเท้านะคะขออนุญาตรวบรัดขั้นตอนเนาะมาดู
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็จะเสร็จมา
กันต่อ จากรองเท้ามาดูตรงนี้เป็นการสานตัว
ตัวกระเป๋าค่ะ
กระเป๋า
ใช่ค่ะ
ในแต่ละทรงก็คือจะมีบล็อกของเขาแตกต่างกันถูกไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
วันหนึ่งเสร็จไหมคะ เสร็จ <laughs> อันนี้คือการขึ้นรูปนะคะแต่ว่าที่สังเกตดูก็พี่เขาจะมี
<laughs>
พรมน้ำตลอดเวลาเลยทำไมต้องพรมน้ำตรงเนี้ย
เพื่อให้ต้นเขานิ่มอะค่ะ ถ้าเกิดว่ามันแข็งอะปุ๊บอะมันจะเหมือนกับงานมันออกมา มันจะ ไม่เรียบร้อย แล้วมันจะไม่เรียบสวยอะค่ะ
อืม
อันนี้มันจะแล้วก็จะทำให้ง่ายขึ้นนุ่มมือขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ แสดงว่าคือในกระเป๋าเนี่ยก็คือจะมีแต่ละรูปทรง
ใช่ค่ะ
แล้วก็แต่ละลวดลาย
ใช่
ซึ่งก็จะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันใช่
วันหนึ่งเสร็จแน่นอนเคยทำนานสุดนี่ กี่วันจ๊ะใบหนึ่ง เอาใบที่คุณพี่ทำนานที่สุด
จริงๆก็2 ชั่วโมง
อันเนี้ย
<laughs>
ขิง
2 ชั่วโมง
ไม่ได้ไม่ใช่ผักตบและอันนี้ขิงกันเอาจริงๆ2 ชั่วโมงเสร็จอันนี้ก็คือการจักสานในส่วนของตัวกระเป๋านะคะ
<laughs> ค่ะ กระเป๋าค่ะ
ด้านข้างนั้นเป็นอะไรเอ่ย
เป็นตัวฉลอมส้มโอค่ะ
ฉลอมส้มโอ
ค่ะ ตัวฉลอมส้มโอ
มีตัวสำเร็จไหมคะขอดูตัวสำเร็จหน่อยจะหน้าตาเป็นแบบไหน
นี่ค่ะ ตัวนี้คือตัวที่สำเร็จแล้ว ตัวนี้คือตัวสำเร็จ
อ๋อ มีสองสีอันนั้นเป็นส
สีธรรมชาติค่ะ
ีธรรมชาติ
ค่ะ สีธรรมชาติ
เดี๋ยวเขาจะใส่ยังไงอ่ะ นี้หรอ
นี่ค่ะ ด้านล่างจะมีเชือกนะคะ ด้านล่างจะมีเชือก เวลาเสร็จปุ๊บเราก็จะขยายออก
จะใส่ตามขนาด
แล้วก็ใส่ตามขนาดแล้วเราก็ผูกดึงเข้าไป
เอ๊ะทำไมมันต้องมีสีแดงด้วยอ่ะหรือว่าเป็นความชอบของลูกค้า
อ๋อทับทิมสยามค่ะ ถ้าเกิดเป็นส้มโอทับทิมสยามก็จะใช้สีนี้นะคะ
อ๋อ ลูกค้านิยมมากไหมคะในส่วนของตัวฉลอมส้มโอเนี่ย
อ๋อสั่งรอบหนึ่งก็เป็นหมื่นชิ้นนะคะ
หรอ
<laughs> ปีหนึ่งก็เยอะมากตามฤดูกาลถ้าฤดูกาลที่ส้มโอออกเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะสั่งค่อนข้างจะเยอะมาก
ค่ะ ค่ะก็คือมีรูปแบบแต่ละสีแต่ละลวดลายที่ลูกค้า
ใช่ใช่ สั่งใช่ค่ะใช่
ต้องการ มานะคะก็จะได้รับความนิยมอันนี้เราไม่มีส้มโอใส่ให้ดูเนาะ
ค่ะ ตัวนี้จะใส่ทับทิมสยามค่ะ
ทับทิมสยามใส่ทุเรียนแทนได้ไหม
ค่ะ น่าจะใส่ได้นะ <laughs> ใส่ได้อยู่นะใส่แตงโมแคนตาลูปอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> จะใส่ ทุเรียนแทนเนาะใส่แตงโมใส่ทุเรียน อันนี้ก็คือเป็นแค่บางส่วนนะคะที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะเดี๋ยวเราดูคุณพี่เขาทำงานฝีมือต่างๆกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะไปคุยกับคุณพี่ยิ้มกันต่อว่าถ้าจะสั่งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สั่งได้ที่ไหนแล้วก็
ค่ะ
กี่วันได้ถ้ามีรูปแบบมาให้นะคะแล้วก็ใครที่อยากจะมาเรียนรู้แบบนี้สามารถมาได้อย่างกันบ้างเดี๋ยวไปคุยกันต่อค่ะ
ค่ะ
หลังจากที่เราไปดูกระบวนการทำในแต่ละชิ้นงานกันนะคะสำหรับใครที่สนใจค่ะสามารถสั่งซื้อได้ยังไงบ้างคะ
ก็สั่งซื้อได้จากทางหน้าเพจวิสาหกิจชุมชนจักสานผักตบชวาบ้านคลองนกกระทุงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
และสำหรับในการที่จะมาศึกษาดูงานอยากจะมาเรียนรู้แบบนี้เปิดยังไงบ้าง
ค่ะก็ตอนนี้นะคะเราเปิดโอกาสให้กับผู้สูงอายุที่เกษียณมาแล้วหรือว่าออกจากงานมาแล้วไม่มีงานทำนะคะเปิดโอกาสให้กับผู้สูงอายุโดยเฉพาะเลยเข้ามาศึกษาเรียนงานได้นะคะก็ถ้าสนใจก็สอนให้ฟรีเสียแต่ค่าใช้จ่ายเสียแต่ค่าวัสดุอย่างเดียวค่ะ
ค่ะ สอนฟรีก็คือมีค่าวัสดุอย่างเดียวนะคะสำหรับในส่วนของผู้ที่สนใจอยากจะมีแบบมาให้ตัวนี้สักกี่วันคะถึงจะเสร็จ
สอนฟรี ค่ะ ช่วงนี้อาจจะช้านิดนึงนะคะเพราะช่วงนี้งานเยอะก็ประมาณ
อ่าฮะ
15วัน
15 วัน
ค่ะ
ให้เวลาประมาณ15 วันนะคะใครสนใจแบบไหนก็ติดต่อมาได้ตามเพจแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นให้หน้าจอนะคะสุดท้ายเชิญชวนคนไทยเรามาสนับสนุนงานฝีมือของคนบ้านเราหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็ขอให้ช่วยกันสนับสนุนสินค้าจากภูมิปัญญาท้องถิ่นของพวกเรานะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผู้ผลิตสินค้าของพวกเราเนี่ยเป็นผู้สูงอายุทั้งนั้นเลยนะคะสนับสนุนให้ผู้สูงอายุมีงานทำมีรายได้จะได้ เอารายได้ไปช่วยครอบครัว อีกทางหนึ่งค่ะ
ค่ะก็มาสนใจนะคะมาสนับสนุนกันได้นะคะวันนี้ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะคะวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วค่ะโอกาสหน้าจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนอย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ